สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานอโวคาโดเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บแบบง่ายมาฝากค่ะ ได้มาเยอะทานไม่ทันแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ทำการแยกเลยค่ะ อันไหนสุก อันไหนที่ยังไม่สุกนะคะ แยกออกเป็นสองกองก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทำการเก็บกันเลยค่ะ ช่วยของเจ๊กุ้งก็คือปูนแดงนั่นเองค่ะ เราจะทาปูนแดงนะคะ ที่ลูกอโวคาโดที่สุกแล้วค่ะ ทาเฉพาะลูกที่สุกแล้วนะคะ ทาที่ก้นเขาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ทาให้ทั่วที่ก้นเลยค่ะ จากนั้นก็พักไว้ให้แห้งค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือกระดาษฟอยล์นั่นเองค่ะ หากระดาษฟอยล์มานะคะ ทำการห่ออะโวคาโดให้มิดเลยค่ะ ตามภาพนี้นะคะ แล้วแยกเป็นสองกองเหมือนเดิมค่ะ กองที่สุกแล้วกับกองที่ยังไม่สุกนะคะ ใส่ถุงแยกจากกันเลยค่ะ อันนี้ปูนแดงแห้งแล้วนะคะ นำมาห่อได้เลยค่ะ นำปากกามาเขียนไว้เลยนะคะ ว่าลูกนี้สุกแล้วนั่นเองค่ะ เวลาจะทานจะได้หยิบลูกนี้ออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะเขียนให้ดูค่ะ จากนั้นก็หาถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ มาใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วนำไปแช่ช่องผักปกติเลยค่ะ วิธีนี้สามารถเก็บได้หลายสัปดาห์เลยนะคะ สองถึงสาม สัปดาห์เลยค่ะ ส่วนลูกที่ยังไม่สุกนะคะ นำเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วนำมาไว้ข้างนอกตู้เย็น สองถึงสาม วันนะคะ อโวคาโดของเราก็สุกพร้อมทานนั่นเองค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ